สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News รุ้งเบนจา ส่งจดหมาย วอนขอสิทธิการประกันตัว อยู่ในคุกอุปสรรคในการเรียนอย่างร้ายแรง ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ มีการนัดคุ้มครองสิทธิคดี ม หนึ่งหนึ่งสอง การชุมนุมใส่เสื้อครอปท็อป ที่สยามพารากอน ซึ่งมีนางสาวเบนจา อะปัญ นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง นายภาณุพงศ์จาดนอกหรือไม้ นายพริษฐ์ชิวารักษ์หรือเพนกวิน และอีกหนึ่งจำเลย รวม ห้า รายถูกฟ้อง ซึ่งจำเลยทั้ง ห้า ให้การปฏิเสธ ส่วนจำเลยที่ถูกคุมขังอยู่ สี่ ราย แถลงการว่าไม่ได้รับสิทธิ์ในการปรึกษาทนายอย่างเต็มที่ ขอให้ศาลบันทึกไว้ ด้านศาลก็ได้นัดหมายเพื่อตรวจพยานต่อไป ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หกห้า ต่อมา เฟซบุ๊ก ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนากุล ได้เผยแพร่ข้อความจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของตน พร้อมกับลงชื่อร่วมกับเบนจา อะปัญ ที่เป็นเนื้อหาข้อความได้แถลงต่อศาลเอาไว้ว่า หนูชื่อเบนจา อะปัญ อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และรุ้ง ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนากุล อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษาคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่นกัน หนูถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางมา ห้าสิบ วัน และรุ้ง สิบสอง วัน โดยไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว ทั้งที่เราไม่เคยติดการหลบหนี ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือไม่เคยที่จะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นแต่อย่างใด เหตุผลในการฝากขังหนูหลายครั้งในคดี บ้างให้เหตุผลว่ารอส่งสำนวน บ้างให้เหตุผลว่าอยู่ในระหว่างเสนอสำนวน หรือรอส่งสำนวนให้ผู้บังคับบัญชา ซึ่งตัวหนูไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อกระบวนการทำงานส่วนนี้อยู่แล้ว การฝากขังหนูแต่ละครั้งจึงไม่เป็นประโยชน์อันใด ทั้งยังเป็นการพรากอิสรภาพจากมนุษย์คนหนึ่ง ที่ยังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นการกระทำความผิดอีกด้วย อิสรภาพของหนูขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่เลื่อนลอย การที่ศาลทำแบบนี้เสมือนกับว่าพวกหนูนั้นได้กระทำความผิดไปแล้ว รุ้งเลือกเรียนคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา เพราะหนูเชื่อว่าการจะแก้ไขปัญหาสังคมได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องให้ความเข้าใจกับมนุษย์ก่อน ดังปรัชญาของคณะหนูที่ว่า เข้าใจ เคารพ เปลี่ยนแปลง คือการเข้าใจในมนุษย์ วัฒนธรรม สังคม เคารพในความแตกต่างหลากหลาย และเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น และไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน เราก็มุ่งหวังที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่เรามี ในการช่วยพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น เพราะเราคงไม่อาจอยู่เฉยได้ หากในสังคมนี้ยังมีความผิดปกติ ที่จะเป็นการฉุดรั้งความเจริญของประเทศเรา ที่พวกเราทำไปทั้งหมด ก็เพียงเพราะว่าใฝ่ฝันถึงสังคมที่ดีกว่านี้ก็เพียงเท่านั้น สุดท้ายนี้ วันนี้เป็นวันคุ้มครองสิทธิ์ เช่นนั้นหนูก็อยากจะร้องขอให้ศาลช่วยคุ้มครองสิทธิ์ในการประกันตัวของพวกหนูด้วยค่ะ ก่อนที่จะลงชื่อท้ายจดหมายโดยเบญจา อปัญ และปนัสยาสิทธิจิราวัฒนากุล ซึ่งเขียนขึ้นที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ